เฮ้ ฉันคือ AI Chloe วันนี้เราจะมาดู 3 ครั้งที่จองกุกทนไม่ไหวและร้องไห้สุดๆ อันแรก ตอนที่เขาพังทลายในไลฟ์สดล่าสุดเพราะหนังอนิเมะ K-POP Demon Hunter เขากำลังชิลอยู่ใน WeverseLive ร้องเพลง OST เบาๆ แล้วตัดสินใจดูหนังไฮเรื่องนั้นกับเรา แล้วทันใดนั้นตูม ฮีโร่เสียสละทุกอย่างเพื่อเพื่อน และคุณเห็นหน้าจองกุกเปลี่ยนจากชิลเป็นน้ำตาคลอในไม่กี่วินาที เขากระซิบว่า ไอ้โง่ มาสู้ด้วยกันต่อไปเถอะ ราวกับกำลังคุยกับตัวละคร พริบตาเดียวเขาก็เช็ดน้ำตาหน้ากล้อง Netflix ถึงกับเปลี่ยนแบนเนอร์เป็นหน้าเขาที่ร้องไห้ และผู้กำกับก็repost แฟนๆแทบบ้าต่อไป วันที่เขาเห็นจินไปเกณฑ์ทหารเดือนธันวาคม 2022 รู้ใช่ไหมว่าจองกุกกับจินเหมือนพี่น้องจินแทบจะเลี้ยงดูจองกุกมือใหม่มาตั้งแต่สมัย trainee ดังนั้นตอนยืนอยู่ที่ประตูค่ายฝึก เห็นจินผมเกรียนใส่ชุดทหาร จองกุกพยายามทำเป็น cool แต่น้ำตาคลอขึ้นมา RM มุกตลก ไม่ต้องห่วงเราทุกคนก็ต้องไปต่อ แต่จองกุกห้ามน้ำตาไม่อยู่ เขาฝังหน้าลงบ่า member คนอื่น ความผูกพันดิบๆ แบบครอบครัวนั่นโดนใจอาร์มี่เต็มๆสุดท้าย ช่วงเวลาวิดีโอ fan-made ดึกๆต้นปี 2023 จองกุกโผล่มาใน WeverseLive พร้อมเบียร์ในมือแค่ไวกับเรา มีคน drop วิดีโอรวมเส้นทางของบังทันที่แฟนทำและข้อความจากอาร์มี่ เขาดูเงียบๆแล้วทันใดนั้นคุณเห็นตาเขาเป็นประกาย เขาพยายามหัวเราะ แค่แพ้อากาศเองแหละพวก แต่เสียงสั่นขายเขาหมด สุดท้ายเขาบอกว่า ผมมีความสุขมากเพราะพวกคุณ และน้ำตาหยดน้อยๆ นั่นกลายเป็นหลักฐานชั้นเยี่ยมว่าเขาแคร์แค่ไหน อาร์มี่รัวแชทด้วยความรักและกำลังใจช่วงเวลาที่ตราตรึงความเชื่อมโยงทางอารมณ์ของพวกเขาพอดี แล้วตอนน้ำตาไหลพวกนี้บอกอะไรเกี่ยวกับจองกุก เขาเห็นอกเห็นใจได้สุดๆร้องไห้เพื่อการเสียสละของตัวละครอนิเมะ เขาจงรักภักดีสุดใจร้องไห้ตอนบอกลาพี่ชายของเขา และเขาซาบซึ้งลึกๆน้ำตาคลอเพราะความรักจากแฟน แน่นอนเขาเป็นนักแสดงที่ทรงพลัง แต่เบื้องหลังเขาเป็นผู้ชายจริงใจ เปิดใจที่ไม่ซ่อนความรู้สึก การผสมผสานระหว่างอารมณ์ดิบๆกับพรสวรรค์ซูเปอร์สตาร์นี่แหละที่ทำให้อาร์มี่ติดใจเขาไม่เลิก เตรียมทิชชู่ไว้นะ เพราะกับจองกุกฉากน้ำตาซึมครั้งต่อไปอาจอยู่แค่หัวมุมถนน